สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมพามาอัปเดต ต้นทองอุไรนะครับ เมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาต้นทองอุไรของเราก็ได้ ใบแห้งนะครับ เนื่องจากฝนตกต่อเนื่อง ดินอาจจะรับน้ำมากเกินไปแล้วระบายไม่ทัน ไม่ว่าจะอยู่บนที่ราบหรือบนเนินนะครับ เขาก็เลยใบแห้งหมดเลยก็เลย ตัดแต่งกิ่ง ตอนนี้ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วครับ เอาเฉพาะต้นหน้าบ้านหกต้นนะครับ ก็มีบางต้นที่ไม่แตกเลยอย่างต้นนี้นะครับ ไม่แตกเลยผ่านมาสองอาทิตย์แล้วนะครับ อาจจะตายได้ ส่วนอีกต้นหนึ่งอันนี้อันนี้แตกแล้ว นี่ครับ นี่นี่ครับผมแตกแล้ว ส่วนต้น มะม่วงนี่ก็ไม่แตกครับน่าจะตาย อีกต้นหนึ่ง ก็ไม่แตกนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองต้นนะครับ ที่อยู่ตรงปลายด้านนู้น ที่ว่าเขาแตก ยอดใหม่แล้ว นี่ครับผม อันนี้แตกค่อนข้างเยอะ อันนี้น่าจะรอดแล้ว เดี๋ยวคงได้ ตอนกิ่ง เพื่อที่จะเอาไปปลูกใหม่นะครับ ปลูกซ่อมแซม ถ้าตอนกิ่งเอาเนี่ย เราจะได้กิ่งที่ใหญ่เลยนะครับ อันนี้ต้นที่หก อยู่ด้านนี้ นี่ครับ หกต้นที่อยู่หน้าบริเวณหน้าบ้านนะครับ เนี่ยแล้วปลูกเป็นแถวยาวนะครับ แต่อันนี้ก็คือตัวบ้าน ตัวบ้านของเรานะครับ มันจะมีอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างถนนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม ตรงจุดนี้ก็เป็นบริเวณถนนนะครับ อันนี้อินทผลัมกำลังโตเลยครับ ด้านข้างถนนเนี่ยเราก็จะปลูก เห็นไหมฮะเป็นตอๆเล็กๆอยู่นี่ฮะคือตัด ตัด ยอดก็ออก แล้วก็ไม่แตกเลย ทั้งแถบเลยครับตรงนี้ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ต้นได้ครับ ยังไม่แตกสักต้นเลยก็น่าจะตายทั้งหมด ก็เป็นทางน้ำไหลครับช่วงนี้คือเวลาฝนตกน้ำก็จะไหล แล้วก็มีบางส่วนที่ซึมขังนะครับ ก็ ช่างตายง่ายตายได้เสียจริงๆนะครับสำหรับต้นทองอุไร ถ้าเพื่อนๆปลูกก็คงต้องดูแลให้ดี เพราะว่าบ้านสวนพิมพลอยปลูกนี่ก็คิดว่าดูแลดีแล้ว ใช้กิ่งตอนที่ใหญ่แล้วปลูกจนเขาออกดอกไปแล้วนะครับ ต้นโตมากบางต้นก็ยังตายเลย เดี๋ยวเราก็ต้อง ตอนกันใหม่เพื่อที่จะปลูกซ่อมแซมใหม่ ในวันข้างหน้านะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆ ในการพาชม ทองอุไร ที่กำลังแตกยอดใหม่แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ